ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม ฟีเจอร์วันจันทร์นี้นะฮะ ฟีเจอร์วันจันทร์นี้ ก็เป็นของยูเวนตุสนะครับผมอาทิตย์ก่อนเนี่ยสเปอร์ไปแล้วเสื้อขาวไปแล้วมายูเว่ขาวดำ <laughs> นะครับผมที่น่าจะเป็นมาดริดว่ะนะครับ นะแต่ก็มันก็เปลี่ยนลีกนะเปลี่ยนลีกแต่ที่น่าก็น่าจะสเปนหรือไม่ก็อิตาลีนะครับผมหรือไม่ดีบาเยิร์น นะครับโอเค นะครับผมยูเวนตุสมีใครบ้างในชุดนี้นะครับผมมีวลาโฮวิกนะฮะมีเคียซ่านะครับผมมีเคียซ่ามี โลคาโตลี่นะครับผมมีเชสนี่นะครับผมนะฮะมีคอสติสนะฮะคอสติสแล้วก็ เบเมอร์นะครับผม นะเบเมอร์ดานิโลครับผมแล้วก็มอยคีนนะฮะชุดนี้ ถ้า โอ้โหไม่รู้เลยว่ะ เอาจริงชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย ไม่เคยได้ใช้ใครสักคน ไม่เคยใช้สักคน จะว่าตัวไหนทีเด็ด ก็ แต่วลาโฮวิกเนี่ยมีนะ ที่เป็น nominating 5 ดาวในการแลกมีนะแต่เวอร์ชันนี้ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ที่แอบ อยากได้ก็มีเคียซ่ากับเนี่ย คอสติสนี่แหละนะฟิลิปคอสติสที่รู้สึกว่าน่าจะเล่นได้ นะคอสติสก็ สายโมงนะ คนนี้เปิดบอลค่อนข้างดี skill เปิดบอลมาเต็มนะครับผม skill นี้ต้องมาแล้ว เปิดบอลจากริมเส้นนะครับผมโอเค คนนี้ก็โหดนะ คนนี้ก็โหดนะครับแต่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็คือยูเว่แน่ๆวันจันทร์นี้นะครับผมวันจันทร์นี้ยูเว่แน่ๆค่าพลังเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็เล็งๆไว้ก่อนนะครับผมเคียซ่ากับฟิลิปคอสติสนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับฟีเจอร์วันจันทร์นะครับก็เป็นทีมเดียวปกติมันจะมี2ทีมนะสมัยก่อนแบบ2ทีมอะไรเงี้ย3ทีมอะไรก็มี แต่นี่ทีมเดียวนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นของยูเว่นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.